กลับมานานแล้วเหรอค่ะทานอาหารหรือยังเรียบร้อยค่ะคุณพ่อพูดอะไรถึงผมบ้างเธอยิ้มหวานจ่อยท่านบอกคุณเป็นนักต่อสู้ชั้นเยี่ยมในรอบปีเลยใครก็ทำอย่างนั้นได้ถ้าฉีดยาเข้าไปมุทิตาหมุนตัวกลับแล้วหย่อนก้นลงนั่งเก้าอี้หน้าเตียงยาอะไรคะ โอ เอ็กซ์ สาม ของรัสเซียเธอทำตาโตใครแนะนำให้คุณใช้ครูฝึกที่เกาะมารีนาฉีดมากี่ครั้งแล้วสองครับอย่าใช้ยานี้เป็นอันขาดนะมันเข้าไปเร่งไตให้ทำงานหนักในที่สุดจะหมดสมรรถภาพเอาดื้อๆนะคุณ ผมยักคิ้วแผลบก็เป็นหน้าที่หมอต้องให้การรักษามุทิตาขอนพูดง่ายเหลือเกินอย่าฉีดอีกนะจำไว้ครับ ก่อนกลับมาที่นี่คุณพูดอะไรกับหัวหน้าคะเธอเปลี่ยนเรื่อง อยากลาออกจากหน่วยเพชฌฆาตปีกทองครับมีหน้าท่านถึงเรียกฉันเข้าไปพบ ผมพูดลุกขึ้นนั่งทันทีว่ายังไง ขอร้องให้ช่วยกล่อมคุณให้อยู่ทำงานในหน้าที่นี้ต่อไปค่ะเท่านั้นเหรอท่านชี้แจงด้วยว่าเพชฌฆาตทุกคนต้องเป็นชายโสด ผมทำตาเจ้าชู้พลางถามแล้วหมอมีความเห็นยังไงเรื่องนี้ครับเธอหลบสายตาลงต่ำขอสงวนคำตอบค่ะงั้นผมลาออกนะมุทิตาลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งเอ่ยก็ตามใจคุณฉันง่วงแล้วล่ะผมขยับตัวนิดหนึ่งเชิญสิครับคุณจะนั่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้เอา้าแล้วจะให้ผมทำยังไงโน่นห้องนอนคุณ ผมมองตามนิ้วที่เธอชี้ก็เห็นผ้าห่มและหมอนวางอยู่ในอ่างอาบน้ำซึ่งเช็ดถูซะแห้งสนิทใช่แล้วครับนั่นคือเตียงอันบรมสุขของเพชฌฆาตปีกทองซึ่งอยู่ใกล้ๆกับส้วมซึม วันรุ่งขึ้นขณะที่ผมและหมอมุทิตากำลังกินอาหารเช้าอยู่ในห้องพักเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นผมลุกจากเก้าอี้ไปยกหูแล้วกรอกเสียงลงไป ห้องหมายเลขสองศูนย์เก้า บ้านสันติสุขจะพูดกับคุณชันชัยค่ะเสียงโอเปอเรเตอร์บอกผมหูผึ่งกำลังพูดอยู่ครับ กรุณารอสักครู่ค่ะ ต่อจากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียบปลั๊กก่อนที่เสียงคุ้นหูของหัวหน้ากองสืบราชการลับจะดังมาตามสาย ชันชัยเหรอใช่ครับขอพบหน่อย ผมยกข้อมือดูเวลาก็รู้ว่า แปดโมงสิบนาทีจึงตอบไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับเลิกกัน ผมแขวนหูโทรศัพท์กลับเข้าที่แล้วเดินมานั่งกินอาหารตามเดิม ใครคะหัวหน้าครับมาทำงานแต่เช้าเลยเหรอผมยักไหล่สงสัยไม่ได้กลับบ้านมีธุระอะไรคะเรียกผมไปพบเกี่ยวกับพวกนั้นหรือเปล่าไม่รู้สิครับงั้นฉันส่งคุณก่อนไปโรงพยาบาลนะขอบคุณครับ สิบนาทีต่อมาเราก็ออกจากโรงแรมมุทิตาขับรถมุ่งตรงไปยังเอกมัยโดยมีรถของหน่วยอารักขาขับตามมาติดๆโดยแล่นเร็วไม่ได้เพราะการจราจรบนถนนสุขุมวิทคับคั่งมาก เมื่อถึงหน้าบ้านสันติสุขเธอจอดรถให้ผมลงก่อนชะโงกมาบอก อย่าลืมเรียนคุณพ่อนะเลิกงานแล้วฉันจะมาหาท่านผมโบกมือให้โอเคครับ รับปากแล้วผมก็หมุนตัวเอื้อมมือไปกดกริ่งไฟฟ้าที่เสารั้วคอนกรีตครู่เดียวยามเปิดประตูบานเล็กพร้อมทั้งถามสัญญาณผ่าน มรสุมตะวันออก ผมตอบเป็นรหัสตามที่ได้นัดหมายกันไว้หินล่องกล้าสงบเชิญครับ ผมเดินไปตามถนนซีเมนต์จนถึงตัวตึกจึงก้าวขึ้นบันไดตรงไปยังห้องทำงานของหัวหน้ากองสืบราชการลับ เคาะประตูก่อนเปิดเข้าไปพบเจ้าของห้องกำลังอ่านเอกสารในแฟ้มสีแดงอย่างเคร่งเครียดโดยมีอัศวินนั่งสงบเสงี่ยมอยู่หน้าโต๊ะ หัวหน้าละสายตาจากเอกสารเงยหน้าขึ้นมองผมพร้อมทั้งเอ่ย ถ้าต้องเหนื่อยกันแล้วอนุชิต ผมหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ว่างใกล้อัศวินเรื่องอะไรครับ ซี ไอ เอ ถอดรหัสเอกสารที่ยึดจากจังหวัดยะลาสำเร็จปรากฏเรสตูเออร์เป็นลูกน้องเอมิลสติลบิกกี้ อ้าว ผมขมวดคิ้ว ไม่ใช่บุคคลเดียวกันตามรายงานของสายลับหัวหน้าผงกศีรษะช้าๆ แล้วคนที่ผมยิงตายคือสติลบิกกี้หรือสตูเออร์ครับ เขาส่ายหน้ายังหาคนยืนยันไม่ได้ หัวหน้าแน่ใจนะไม่ว่าภาพในสไลด์ที่ฉายให้ผมดูนั้นก็คือสติลบิกกี้ไม่ใช่เหรอตอนนี้ชักไม่แน่ใจงั้นต้องรีบค้นคว้าหาข้อเท็จจริงก่อนสายเกินไปแล้วครับคุณหมายถึงอะไรก็ความปลอดภัยของหมอมุทิตา นิ้วชี้ขวาของหัวหน้าเริ่มสั่นขณะเอนหลังพิงพนักเก้าอี้หน่วยอารักขาของเราเข้มแข็งมาก ขออนุญาตครับอัศวินเอ่ยออกมาบ้างผมมีวิธีพิสูจน์ว่าไป ฉายสไลด์ขุนเพ่งภูมิดูแกอาจบอกเราได้ว่าภาพนั้นคือใครครับ เยี่ยมมากคุณจัดการตั้งเครื่องฉายและจอในห้องรับรองเดี๋ยวผมและอนุชิตจะตามไปครับ เมื่ออัศวินออกจากห้องหัวหน้าเอ่ยถามผมตัดสินใจหรือยังเรื่องอะไรครับจะทำงานให้เพชรฆาตปีกทองต่อไปไหม ผมถูฝ่ามือจนร้อนขอเวลาไตร่ตรองสักหน่อยสิครับคืนเดียวยังไม่พออีกเหรอเรียนหัวหน้าตรงๆผมอยากแต่งงานเขาเลิกคิ้วขึ้นกับใครหมอมุทิตาความคิดนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไปฮันนีมูนที่หัวหินอะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นอ่างอาบน้ำและโถส้วมครับเขายกมือขวาขึ้นป้องหู ฮะ ว่าไงนะ อ่างอาบน้ำและโถส้วมจริงๆเอาไว้เสร็จเรื่องสติลบิกกี้ก่อนผมจะชี้แจงรายละเอียดครับ คุณนี่มีอะไรแปลกๆเสียงสัญญาณจากเครื่องอินเตอร์คอมบนโต๊ะทำงานดังลั่นเมื่อหัวหน้าเอื้อมมือไปกดปุ่มก็ได้ยินเสียงอัศวินรายงานมา ตั้งเครื่องฉายสไลด์เรียบร้อยแล้วครับดีมาก ก้าวจบเขาก็ลุกจากเก้าอี้พร้อมบอกผมไปเราไปกันเถอะ พอก้าวเข้าห้องรับรองก็แลเห็นขุนเพ่งภูมินั่งพิงพนักเตียงหันหน้าไปทางจอภาพยนตร์ขนาดเล็กซึ่งตั้งอยู่บนขาหยั่งริมผนังตึกด้านตรงข้ามโดยมีอัศวินยืนคุมเครื่องฉายสไลด์ที่โต๊ะข้างเตียง มุทิตาไม่มาด้วยเหรอแกถามผมขณะรับไหว้สั่งผมให้เรียนว่าตอนเย็นจะแวะมาเยี่ยมครับคุณเพ่งภูมิพยักหน้าเป็นยังไงนิสัยใจคอพอเข้ากันได้ไหม ผมยังไม่ทันตอบหัวหน้ากระแอมลั่นแล้วชิงพูด ต้องมารบกวนท่านอีกแล้วไม่เป็นไรแกโบกมือเชิญตามสบายหัวหน้าหันไปสั่งอัศวิน เริ่มฉายได้ ภาพขาวดำที่ปรากฏบนจอเป็นรูปถ่ายด้านข้างของชายสูงอายุชาวตะวันตกร่างสูงโปร่งผมงอกประปรายกำลังยืนปะปนกับคนอื่นๆที่ท่าอากาศยานแห่งหนึ่งในเอเชียอาคเนย์ ท่านขุนเคยเห็นฝรั่งคนนี้ไหมครับหัวหน้าถามคุณเพ่งภูมิจ้องดูอยู่ครู่หนึ่ง ไอ้นี่ล่ะที่ยกพวกไปเล่นงานคนในบ้านผมชื่ออะไรครับเรสตูเออร์ทำไมจึงทราบมันแนะนำตัวก่อนบังคับผมไม่ทำตามคำสั่งมีชื่ออื่นอีกหรือเปล่าครับไม่รู้นะ หัวหน้าสั่งอัศวินปิดเครื่องฉายสไลด์ก่อนบอกขุนเพ่งภูมิ กรุณาเล่ารายละเอียดให้ผมฟังได้ไหมครับ ครั้งแรกมันปลอมเป็นพระแคทอลิกเข้ามาติดต่อขอเช่าที่ดินผมสร้างโบสถ์แต่พอมาหาครั้งที่สองก็ได้เรื่องเลยมันทำยังไงครับจับคนในบ้านไปหมดแล้วขู่ผมว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งมันจะยิงลูกสาวผม นอกจากเลสตูเออร์กับคนทั้งห้าที่ชาญชัยฆ่ายังมีใครไหมครับที่เข้าพบท่านขุนมีใครครับฝรั่งหนวดเครายาวผมขาวโพลนท่าทางคล่องแคล่วพูดภาษาไทยชัดเจนรู้สึกจะเป็นนายของพวกนี้อีกทีเพราะเลสตูเออร์นอบน้อมมาก ผมหันไปหลิ่วตากับอัศวินขณะที่หัวหน้าซักต่อเขามาพบท่านขุนเรื่องอะไรครับก็มาขอบใจผมที่ร่วมมือกับองค์กรไทยใหม่และให้คำมั่นว่ามุทิตาจะไม่เป็นอันตรายหากผมทำตามคำสั่งมันเสมอต้นเสมอปลาย ฝรั่งคนนี้อยู่ในจังหวัดยะลาเหรอครับคุณเพ่งภูมิส่ายหน้าผมคิดว่าไม่ใช่เพราะมันแต่งตัวชุดเดินทางมันมากี่ครั้งครับหนเดียวเท่านั้นทราบชื่อไหมครับ แกเงยหน้าขึ้นมองเพดานลักษณะทบทวนความจำไอ้ยูซุปเคยเอ่ยถึงมันบ่อยๆดูเหมือนจะชื่อบิ๊กกี้บิ๊กกี้อะไรทำนองนี้แหละ หัวหน้าดีดนิ้วก่อนหันไปสั่งอัศวินเก็บแล้วไปพบผมที่ห้องทำงานครับ ขอบพระคุณท่านขุนมากเขาพูดกับผู้เฒ่าไม่เป็นไรผมยินดีให้ความสว่างทุกอย่าง อนุชิตหัวหน้าหันมาทางผมครับลาท่านขุนกันเถอะเดี๋ยวก่อนคุณเพ่งภูมิโบกมือเอกคุณเรียกลูกเขยผมว่ายังไงนะหัวหน้ายิ้มอย่าเอาใจใส่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยครับท่านนอนพักผ่อนดีกว่าครับ ว่าแล้วก็หันมาชวนผมออกจากห้อง คุณมีความเห็นยังไงในเรื่องนี้เขาถามขณะเดินลงบันไดก็ต้องสืบหาที่อยู่สติลบิกกี้ให้ได้ในเร็ววันครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะใครเป็นคนส่งสไลด์รูปนั้นมาครับเอเจนต์เราที่ฮ่องกงบอกเขาว่าผิดตัวไม่ใช่เอมิลสติลบิกกี้ขอให้ส่งมาใหม่ หัวหน้าผงกศีรษะ เข้าทีนี่แต่ในเมืองไทยอาจมีอยู่แล้วในชื่ออื่นผมหูผึ่งแล้วหน่วยไหนจะเก็บไว้ครับกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยผมสอบถามไปเดี๋ยวนี้ถ้ามีก็วิเศษครับเขายกแขนขึ้นโอบไหล่เพชรฆาตปีกทองต้องออกอาละวาดอีกแล้วหน้าที่ผมครับนี่แหละคือการตัดสินใจของคุณ กว่าจะรู้ตัวก็หลวมตัวจนสายเกินแก้มเหมือนว่าวจุฬาถลำเข้าไปในเหนียงปักเป้าต่อให้วิ่งลอกกันจนตาเหลือกก็คงหมุนติ้วอยู่อย่างนั้นและในไม่ช้าไม่นานก็เอาหัวมงโลกก้อนถึงแดนของตน ภาพถ่ายชาวต่างประเทศซึ่งอยู่ในข่ายสงสัยว่าจะเป็นเอมิลสติลบิกกี้ซึ่งทางกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติส่งมายังกองสืบราชการลับได้ผ่านสายตาขุนเพ่งภูมิแล้วทุกใบปรากฏว่าไม่มีผู้ที่เราต้องการตัวหัวหน้าจึงต้องเรียกมือสืบชั้นยอดของหน่วยตลอดจนฝ่ายข่าวกรองคือเรือเอกอัศวินและผมมาวางแผนค้นหาตัวสติลบิกกี้ในห้องประชุมที่อยู่บนชั้นสองของคฤหาสน์สันติสุขนี้ คนขอความร่วมมือจากกองตรวจคนเข้าเมืองกรมตำรวจด้วยครับอัศวินเสนอความเห็นต่อที่ประชุม จะได้ส่งรูปถ่ายชาวตะวันตกทุกคนที่ยื่นคำร้องขออยู่ในประเทศไทยชั่วคราวหรือระหว่างรอโควต้าเข้าเมืองมาให้เราพิจารณาโดยด่วนครับ สมมุติว่าสติลบิกกี้ลักลอบเข้ามาล่ะผมแย้งถ้าเป็นอย่างนั้นจะได้ตั้งเข็มการสืบสวนให้ตรงจุดข้อเสนอของอัศวินไม่เลวหัวหน้าสนับสนุน ถึงแม้จะได้รูปถ่ายทั้งหมดช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าหลับหูหลับตาควานหาตัวกันทั่วประเทศใครมีความเห็นอะไรอีก สาวใหญ่เจ้าหน้าที่ในทีมคนหนึ่งชูมือขึ้นขออนุญาตค่ะว่ายังไงคุณมายุรี ในฐานะที่ดิฉันทำงานประสานงานกับหน่วยสืบราชการลับอเมริกันขอแนะนำว่าควรติดต่อ ซี ไอ เอ ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งค่ะเรายังไม่มีภาพถ่ายบุคคลผู้นี้พันตรีนิคมหัวหน้าแผนกข่าวกรองคัดค้านก็ส่งชื่อและลักษณะรูปพรรณเท่าที่รู้จากขุนเพ่งภูมิให้เขาก็ได้นี่คะ สาวใหญ่คนนั้นว่าดีมากผมเห็นด้วยอัศวินสนับสนุน งั้นมอบให้คุณเป็นคนทำหนังสือลับที่สุดไปยังกองตรวจคนเข้าเมืองและหน่วย ซี ไอ เอ ของอเมริกันทั้งสองฉบับหัวหน้าสั่งทันทีค่ะเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อมายุรีออกจากห้องไปแล้วก็มีเสียงอนัตสัญญาณจากเครื่องพูดภายในที่วางอยู่บนโต๊ะประชุมหัวหน้ากดปุ่มสีแดงแล้วถามมีอะไร หน่วยอารักขาหมอมุทิตาวิทยุแจ้งข่าวมาค่ะโอเปอเรเตอร์รายงานถ่ายทอดเข้ามาในห้องนี้ค่ะ ครู่เดียวได้ยินเสียงห้าวๆผ่านลำโพงมา เจ็ดห้าเรียกหัวหน้าเจ็ดห้าเรียกหัวหน้ากำลังพูดอยู่ จุดของเราออกจากโรงพยาบาลไปกับฝรั่งรูปร่างสูงโปร่งไว้เครายาวอายุมากแล้ว ผมหูผึ่งขณะหัวหน้าถามแล้วระหว่างนี้อยู่ที่ไหนมุ่งหน้าไปทางรังสิตเห็นผิดสังเกตเลยรายงานครับรถยี่ห้ออะไร Mercedes-Benz สีดำหมายเลขสฤษีแปดหกแปดครับ ฝ่ายโน้นไม่กี่คน นอกจากคนขับฝรั่งยังมีนั่งข้างหน้าอีกคนหนึ่งครับ ติดตามต่อไปอย่าคลาดสายตารายงานมาทุกระยะผมจะส่งอนุชิตและอัศวินไปสมทบ ครับ เลิกกัน หัวหน้ากดปุ่มปิดเครื่องพูดก่อนหันมาสั่งพันตรีนิคมติดต่อตำรวจทางหลวงสกัดรถคันนี้นิคมหัวหน้าแผนกข่าวกรองรีบออกจากห้องไปปฏิบัติตามคำสั่ง อนุชิตครับเราไม่ต้องเสียเวลาค้นหาตัวมันแล้วเขาพูดเสียงเครียด คุณกับอัศวินไปจัดการตามวิธีเพชฌฆาตปีกทองแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของหมอมุทิตาให้มากที่สุด อัศวินและผมลุกขึ้นยืนเกือบพร้อมกัน อาวุธที่นำติดตัวไปควรเป็น automatic ขนาดจุดสี่ห้าและลูกซองสั้นปราบจลาจลหัวหน้าสั่งเปิดวิทยุในรถรับฟังการติดต่อระหว่างหน่วยอารักขากับที่นี่ตลอดเวลาด้วย ครับ สิบนาทีต่อมารถอเมริกันคันใหญ่แรงม้าสูงก็ออกจากคฤหาสน์สันติสุขโดยมีอัศวินเป็นผู้ขับและผมนั่งคู่อยู่ข้างหน้าแล่นตามถนนเอกมัยมุ่งสู่เพชรบุรีตัดใหม่แล้วเลี้ยวขวาตัดออกหัวหมากและลาดพร้าวตรงไปยังถนนพหลโยธิน เสียงรายงานของหน่วยอารักขาผ่านลำโพงวิทยุมาเป็นระยะทำให้ผมรู้ว่าขณะนี้รถของฝ่ายตรงข้ามซึ่งพาหมอมุทิตาไปกำลังข้ามสะพานรังสิตมุ่งสู่ประตูน้ำพระอินทร์อัศวินเร่งความเร็วขึ้นจนตำรวจจราจรซึ่งยืนรักษาการอยู่สี่แยกบางเขนมองตามหลังจดหมายเลขทะเบียนไว้เพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
เสียงหัวหน้าหน่วยเรียกทีมอารักขาทางวิทยุ
ครับได้ยินแล้วครับ รถตำรวจทางหลวงกำลังสกัดกั้นที่ประตูน้ำพระอินทร์ระวังอย่าให้มันกลับเข้ากรุงเทพได้ เข้าใจแล้วครับ
ต่อจากนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงปืนกึกก้องและติดตามมาด้วยเสียงของแข็งกระทบกันดังโครมครามพร้อมกับวิทยุในรถของหน่วยอารักขาเงียบหายไปเฉยๆผมคว้าไมโครโฟนมาพูดทันที
อนุชิตเรียกหัวหน้าอนุชิตเรียกหัวหน้า ว่าไง ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับ เข้าใจว่าคนของเราเสียท่าพวกมันคนของเราน่าจะเสียท่าพวกมัน ผมจะรายงานให้ทราบเมื่อพบเหตุการณ์นะครับ อย่าหยุดช่วยเหลือเป็นอันขาดเพราะงานข้างหน้าสำคัญกว่าทราบ
อัศวินเหยียบคันเร่งน้ำมันจนมิดรถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแซงรถบรรทุกทีเดียวสามคันคนขับรถที่สวนทางมาตะโกนลั่นเพราะต้องแอบข้างทางเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุครู่เดียวผมก็แลเห็นรถของหน่วยอารักขาหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ข้างทางด้านซ้ายถ้าคนทั้งสองที่อยู่ในรถคันนี้ไม่ตายคงทุพพลภาพไปตลอดชีวิตผมรายงานทางวิทยุทันที
พบรถพวกเราแล้วครับ เป็นไงบ้าง สาหัสครับ พอคาดคะเนได้ไหมเพราะอะไร น่าจะเกิดจากพวกมันอีกคันขับตามหน่วยอารักขาจากโรงพยาบาลมาแล้วแซงขึ้นยิงพวกเราโดยไม่รู้ตัวครับ ก็อาจเป็นไปได้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นอีกนะ ครับ
ดูโน่นเสียงอัศวินร้องขึ้น รถติดเป็นแถวเลย
หัวหน้า ว่าไง เขาจับเซลพิกี้ไว้แล้วนะครับ ให้อัศวินแสดงบัตรของกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยขอรับตัวมาสอบสวนที่หน่วยโดยไม่ต้องชี้แจงอะไรทั้งสิ้น ครับ เลิกกัน
ผมวางไมโครโฟนไว้ที่เดิมอัศวินหักพวงมาลัยไปทางขวาหลบรถที่จอดเรียงกันเป็นตับแล้วขับแซงขึ้นหน้ากระทั่งเห็นตำรวจหลายคนโบกมืออยู่กลางถนนให้รถเราหยุด อัศวินเหยียบห้ามล้อแล้วโดดลงไปเจรจาโดยมีผมตามไปติดๆผมเรือเอกอัศวินสินธุรักษ์แห่งกรปครับเขาออกไปแนะนำตัวพร้อมแสดงบัตรจ่านายสิบตำรวจผู้นั้นทำความเคารพ ทางกองบังคับการวิทยุสั่งพวกผมให้อำนวยความสะดวกท่านครับ ได้ตัวคนที่หน่วยเราต้องการไหม เขาชี้ไปยังศพที่นอนระเกะระกะกลางถนนและริมทางใกล้เมอร์เซเดสเบนซ์สีดำและ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีเทาที่จอดชิดกันเพราะรถวิทยุตำรวจทางหลวงหลายคันปิดกั้นถนนจึงไม่สามารถแล่นต่อไปได้พลางรายงาน พวกมันตายหมดครับเพราะโดดลงจากรถมายิงต่อสู้ กี่คนเจ็ดครับมีผู้หญิงไหมหมวดสำเริงกำลังสอบปากคำครับอยู่ที่ไหนในรถวิทยุครับเธอได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเปล่าผมถามมั่งปลอดภัยดีครับ ผมถอนใจโล่งอกแล้วรีบวิ่งไปยังรถตำรวจผ่านศพทั้งเจ็ดซึ่งนอนกอดปืนตายในท่าต่างๆในจำนวนนี้มีชาวต่างประเทศผมขาวโพลนและหนวดเครายาวแต่งกายเรียบร้อยรวมอยู่ด้วยรูปร่างลักษณะตรงตามคำบอกเล่าของขุนเพ่งภูมิไม่มีผิดมันก็คือสติลบิกกี้ผู้อยู่เบื้องหลังการยุยงคนไทยให้ทรยศต่อชาติจนถึงกับรบราฆ่าฟันกันเองผมคิดน่าเสียดายที่เพชรฆาตปีกทองไม่มีโอกาสได้สังหารเหมือนเหยื่อรายอื่น มุทิตาเห็นผมจึงลงจากรถวิทยุแล้ววิ่งมากอดด้วยความดีใจชาญชัยขาเธอพูดละล่ำละลักฉันเกือบไม่ได้พบคุณเพราะอะไรถึงออกจากโรงพยาบาลมากับมัน มันหลอกฉันว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางโรคหัวใจชาวเยอรมันชื่อด็อกเตอร์เกอร์ฮาร์ดขอร้องฉันให้พาไปดูห้องผ่าตัดทันสมัยที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ผมเป็นห่วงคุณมากนะคุณพ่อรู้เรื่องไหมหัวหน้าคงไม่บอกแน่เธอยิ้มออกสิ้นเคราะห์สักทีไปเรากลับกันเถอะ ขณะเดินผ่านศพเหล่านั้นเห็นอัศวินกำลังค้นตัวและยึดเอกสารได้หลายฉบับเขาโบกมือให้ผมก่อนเดินตามหลังมาขึ้นรถ หนึ่งชั่วโมงให้หลังเราถึงย่านจอแจของถนนสุขุมวิทหมอมุทิตาขอแวะเข้าชวลิตโฮเทลเพื่อเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวซึ่งเลอะเทอะเปื้อนโคลนตมเพราะเธอตกคูข้างทางหลังจากโดดลงจากรถของเอมิลสติลบิกกี้แล้วผมตามขึ้นห้องพักด้วยโดยปล่อยให้อัศวินนำเอกสารที่ยึดมาได้กับกองสืบราชการลับแต่ผู้เดียว ระหว่างที่มุทิตากำลังอาบน้ำอยู่นั้นผมนั่งสูบบุหรี่บนเก้าอี้ข้างเตียงพลางนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตครูใหญ่มุทิตาก็หน่วยนาดออกจากห้องน้ำในชุดมีดี้สีเหลืองสดเธอยิ้มให้ผมและเดินไปที่โต๊ะแต่งตัว ชันชัยคะว่าไงครับฉันอยากพูดกับคุณมานานแล้วผมมองเธอในกระจกเงา เรื่องอะไรครับ เออก็เรื่องการแต่งงานของเราไงคะ ทำไมล่ะครับจะเอายังไง มุทิตาหมุนตัวหันกลับมาเผชิญหน้าผมแล้วนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจพูด จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือแยกทางกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมลุกจากเก้าอี้ก้าวเข้าไปหาเธอแล้วอ้าแขนโอบกอดด้วยความกระสันรันจวนแต่พอจะก้มลงจูบสายตาก็แลเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งบนโต๊ะเล็กๆหัวเตียงนอนสะท้อนแสงไฟเพดานเป็นเงาวับ มันคือด้ามมีดเปลือกหอยมุกซึ่งฉันทนาซื้อให้ก่อนตายผมชะงักคลายแขนที่โอบกอดอยู่พลางคิดว่า ผู้หญิงซึ่งยืนตรงหน้าผมขณะนี้สวยมีความรู้ย่อมหาคู่ชีวิตที่แท้จริงได้ไม่ยากสำหรับผมนั้นไม่เหมาะสมกับเธอด้วยเหตุหลายประการคือ งานในหน้าที่เพชรฆาตปีกทองกำลังรอผมอยู่เพราะผู้ก่อการร้ายยังไม่หมดไปจากผืนแผ่นดินไทยและอีกประการหนึ่งนั้นผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมเช่นยี่สุนสาวบ้านป่าฉันทนาแห่งแผนกข่าวกรองตลอดจนดวงสมรนักร้องกินตัวแรงล้วนต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือฝ่ายตรงข้ามทั้งสิ้นเมื่อเป็นเช่นนี้ผมจะยอมให้มุทิตาผู้บริสุทธิ์และมีประโยชน์ต่อวงการแพทย์ต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนของผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งกระนั้นหรือความคิดสะดุดหยุดลงเมื่อเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังกังวานผมผละจากมุทิตาไปรับสาย ห้องสองศูนย์เก้าครับ อนุชิต เสียงหัวหน้ากองสืบราชการรับดังก้องหู มาที่หน่วยเดี๋ยวนี้มีงานรออยู่ ครับ ผมวางหูโทรศัพท์แล้วหมุนตัวเดินกลับมาหามุทิตาและบอกเธอ ขอเลือกเอาอย่างหลัง เธอจ้องหน้าผมเขม็ง หมายความว่า ครับผมไม่เหมาะจะเป็นสามีของผู้หญิงคนใดในโลกถ้ายังทำงานให้หน่วยเพชฌฆาตปีกทอง พูดจบผมก็คว้ามีดพกด้ามมุกจากโต๊ะเล็กๆใส่กระเป๋ากางเกงก่อนเดินไปยังประตูห้องสามก้าวแรกมันช่างยกขายากเย็นซะนี่กระไรแต่ก้าวต่อไปค่อยสะดวกขึ้นตามลำดับกระทั่งคล่องแคล่วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น